ครับ สวัสดีครับช่างหนึ่งครับ วันนี้ช่างหนึ่งตัดต่อปลายขากางเกงยีน levi ห้าศูนย์ห้า ลูกค้าจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่เองนะครับช่างหนึ่งรีบเคลียร์งานนะครับ เพราะงานจากปีที่แล้วยังมีอีกเยอะแยะเลยครับ ลูกค้าใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ช่างหนึ่งกำลังจัดคิวงานให้ลงตัวมากที่สุด แล้วก็รีบลงมือทำให้ดีให้สวยให้เร็วมากที่สุดนะครับ สนใจติดต่องานได้ครับ แอดไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า ยินดีให้บริการทั่วประเทศไทยเลยครับ เป็นไงครับ นี่คืองานตัดต่อปลายขาของช่างหนึ่งครับแจ่มๆคมๆตะเข็บคมๆ แน่นๆนะครับ ทนๆนะครับ นี่จัดให้เรียบร้อยเลยครับ ลุยๆงานไปเลยนะครับ งานตรึมๆเฮงๆรวยๆเลยครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจเข้ามาใช้บริการช่างหนึ่งครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สุขภาพดีร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองทุกคนทุกท่านนะครับ บ๊ายบาย